วลีสยบเสือร้ายครับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแซงชนะยะโฮดารุตาซิมครับทีมจากลีกมาเลเซียมาดูคอมเมนต์ในอาเซียนดีกว่าคอมเมนต์อาเซียนเนี่ยโอ้โหสะเทือนสถานของจริงครับคุณผู้ชมผมขอคอมเมนต์เวียดนามก่อนเพราะว่า เอฟ ซี ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเยอะมากศุภณัฏฐ์เป็นสมบัติที่ล้ำค่าของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ยืนยันในการยืนหนึ่งของ อ่าการแข่งขันฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอหรือบางคอมเมนต์ของฝั่งมาเลก็บอกว่านี่อาลิฟไอมานเล่นตามมาตรฐานนะ หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในขณะที่สโมสรอื่นๆพึ่งพาผู้เล่นต่างชาติลาตินเป็นอย่างมากบุรีรัมย์โดดเด่นด้วยการใช้ผู้เล่นระดับท็อปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงสามคนซึ่งทำให้พวกเขาได้ชัยชนะง่ายดาย <laughs> อันนี้จะเนียนอันนี้ผมว่าคอมเมนต์นี้จะเนียนจะเนียนว่าอินโดอ่ะนะครับคืออินโดก็เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะแต่ว่า พยายามจะเนียนจะเนียนรวมรวมด้วยนะครับนะก็เรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็สมกับวลีสยบเสือร้ายครับของลุงเนวินครับที่มีการโพสต์หลังเกมที่สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแซงชนะยะโฮดารุตาซิมครับทีมจากลีกมาเลเซียแบบโคตรมันในฟุตบอล เอเอฟซี Champions League Elite นะครับโดยสยบเสือร้ายในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเปรียบเปรยนะครับหลังจากที่บุรีรัมย์ต้องบอกว่าเพลี่ยงพล้ำก่อนนะเกมนี้โดนออกนำ หนึ่งศูนย์ จากอันโตนิโอคริสเตียนในครึ่งแรกนะครับตอนแรกนึกว่าจะปั่นป่วนแล้ว แต่สุดท้ายในครึ่งหลังก็มาได้ฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับยิงตีเสมอในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วก็เป็นโรเบิร์ตซูนะครับที่มายิงประตูชัยให้บุรีรัมย์จากการแอสซิสต์ของศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่แหละครับในนาทีที่ห้าสิบห้า ส่งผล ให้บุรีรัมย์ครับประเดิมสนามเกมแรกด้วยสามแต้มสำคัญก่อนที่จะมีคิวบุกไปเยือน เอฟ ซี โซลทีมดังในเคลีกเกาหลีใต้นะครับในวันที่สามสิบกันยายนนี้แน่นอนนะครับตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแส fever สุดๆครับสำหรับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตารวมไปถึงฟอร์มการเล่นของบุรีรัมย์ที่ตัวเลขเนี่ยสถิติบอกอย่างชัดเจนนะว่า เป็นรองทีมจากมาเลเซียในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการครอบครองบอลที่เป็นรอง ยะโฮเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์เนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอกาสยิงดูโอกาสยิงนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยบุรีรัมย์มีโอกาสแปดครั้ง เปลี่ยนเป็นสองสกอร์จากการเข้ากรอบสามครั้ง แต่ว่าทางฝั่งของยะโฮมีโอกาสถึงสิบหกครั้งได้ประตูเดียวเข้ากรอบหกครั้งครับมันก็เลยกลายเป็นกระแส Talk of the Town แล้วหูเกิดอะไรขึ้นกับบุรีรัมย์ในเกมนี้เพราะว่าดูตัวเลขแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายดอกนะครับแต่ต้องยอมรับผมชอบฟอร์มของนิวแอตเทริตนะสุดยอดมากเซฟจังหวะสำคัญหลายๆลูกให้กับทีมปราสาทสายฟ้านะครับมาดูคอมเมนต์ในอาเซียนดีกว่าคอมเมนต์อาเซียนเนี่ยโอ้โหสะเทือนสถานของจริงครับคุณผู้ชมผมขอคอมเมนต์เวียดนามก่อนเพราะว่า เอฟ ซี สุพนัทเหมือนตาเยอะมากนะครับคอมเมนต์แรกบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้งทีมจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์แล้วก็มาเลเซียเล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากนะอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าบุรีรัมย์กลับมาอีกครั้งพวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกินเมื่อไหร่เวียดนามจะมีความแข็งแกร่งเหมือนบุรีรัมย์บ้างจังนะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าสุพนัทเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ยืนยันในการยืนหนึ่งของอ่าการแข่งขันฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียคือต้องบอกเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับมันก็มีสถิติที่น่าภาคภูมิใจนะเพราะว่าในเกมนี้นะครับในเกมที่บุรีรัมย์เอาชนะทางด้านของยะโฮเนี่ย ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเป็นแข้งไทยเพียงหนึ่งเดียวนะที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ฉายแววเปล่งรัศมีที่สุดนะครับยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะครับฟอร์มเยี่ยมจริงนะครับสมแล้วนะที่ทุกวันนี้เนี่ยตอนทีมชาติไทยลงแข่งเนี่ยเวลาแบงค์ไม่ได้ลงเนี่ยหลายคนค่อนข้างเครียดมากๆเลยทีเดียววกกลับมาคอมเมนต์เวียดนามอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีคอมเมนต์เวียดนามที่ผมชอบสุดๆก็คือมีการออกบอกว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยเล่นฟุตบอลราวกับปีศาจเลยทั้งรวดเร็วและเฉียบคมอันตรายมากๆเลยทีเดียวเวียดนามชื่นชมแบงค์สุดๆนะครับ เอฟ ซี เยอะนะแบงค์นี่ถือว่าที่เวียดนามค่อนข้างซูฮกนะครับแต่มาดูคอมเมนต์สะเทือนอาเซียนกันหน่อยหลังผลการแข่งขันเกมนี้จบลงเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์มาแบบถล่มทลายเลยไม่ว่าจะเป็นนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียสองคนที่เล่นอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยขอแสดงความยินดีอันนี้เป็นคอมเมนต์อินโดแน่นอนมาเกทับมาเลเซีย <laughs> และอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าศุภณัฏฐ์โชว์ฟอร์มอย่างกับเสือร้ายเลยนะครับคอมเมนต์มาเลนะแล้วก็คอมเมนต์อินโดบอกว่านี่แหละสโมสรจากมาเลเพิ่งเห็นฝีเท้าของแซนดี้วอตกับทางพัฒนามาแต่ถ้ามาเลเซียได้สัมผัสทั้งเควินเบอร์ดองนะเจอิเซตเควินดิกนะบอกได้เลยอาลีฟไอมานทำอะไรไม่ถูก มีการคือตอนนี้มาเลนะมาเกทับทั้งฝั่งของยะโฮบอกว่าทั้งสองทีมเล่นกันได้ดีน่านับถือมากนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆนะเรายอมรับความจริงไม่ต้องกังวลยินดีด้วยกับบุรีรัมย์อันนี้มาเลเซียนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าสโมสรจากมาเลไร้นักเตะต่างชาติก็ไม่ต่างจากติมอร์เลสเต <laughs> หรือบางคอมเมนต์ว่านี่เป็นเกมที่ดีของยะโฮแต่ต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์มีผู้เล่นทีเด็ดอย่างสุนัขเหมือนตา เขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าในย่านอาเซียนไม่มีสโมสรไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสรจากประเทศไทยอีกแล้วนะครับบางคอมเมนต์ก็ออกมาแสดงความยินดีกับบุรีรัมย์แบบจัดหนักจัดเต็ม หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าบุรีรัมย์ถือว่ามีโครงสร้างผู้เล่นต่างชาติที่แข็งแกร่งนะแต่ทีเด็ดสำคัญมันไม่ใช่นักเตะต่างชาติอย่างเดียวนะฉันมองว่าปัจจัยคือผู้เล่นไทยด้วยซึ่งผู้เล่นไทยของบุรีรัมย์ถือว่ามหัศจรรย์มากๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า อาลิฟไอมานกับสุพนัทเหมือนตาเนี่ยวันนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะว่าน่าจะเป็นสุพนัทแหละที่ดูจะมีโอกาสต่อยอดและพัฒนาไปได้ไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับหรือบางคอมเมนต์ของฝั่งมาเลก็บอกว่านี่อาลิฟไอมานเล่นตามกับมาตรฐานนะ หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในขณะที่สโมสรอื่นๆพึ่งพาผู้เล่นต่างชาติลาตินเป็นอย่างมากบุรีรัมย์โดดเด่นด้วยการใช้ผู้เล่นระดับท็อปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงสามคนซึ่งทำให้พวกเขาได้ชัยชนะง่ายดาย <laughs> อันนี้จะเนียนอันนี้ผมว่าคอมเมนต์นี้จะเนียนจะเนียนว่าอินโดอ่ะนะครับคืออินโดก็เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะแต่ว่า พยายามจะเนียนจะเนียนมารวมรวมด้วยนะครับนะเออแต่ก็บุรีรัมย์ได้รับคำชมเยอะนะที่ใช้ผู้เล่นอินโดนีเซียด้วยนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันแปลกใจมากเลยที่บุรีรัมย์ชนะแต่เหตุไฉนเขมรถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้ <laughs> คอมเมนต์เยอะมากในคอมเมนต์นะหรือบางคอมเมนต์ว่าอย่ามองสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงมีเสียงดังมากเช่นอินโดนีเซียนะครับบางคอมเมนต์บอกว่าเหลือจะเชื่อว่ายะโฮดารุตซิมยังไม่เคยเอาชนะบุรีรัมย์ได้เลยเหรอรี่เกิดอะไรขึ้นนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่ายะโฮดารุตซิมกับ เอ เอฟ ซี Champions League Elite คงต้องรอไปอีกนานมากๆกว่าจะสามารถเข้าถึงรอบแปดทีมได้นะครับแล้วก็มีหลายคอมเมนต์มากที่ค่อนข้างจะยกย่องนะสโมสรจากประเทศไทยมาดูคอมเมนต์ทางฝั่งของเอเชียกันบ้างครับเพราะว่าหลังจบการแข่งขันเนี่ย เอ เอฟ ซี ก็มีการอัปเดตผลการแข่งขัน ทางเพจของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ด้วยนะครับซึ่งก็มีการพูดถึงเจ้าแบงค์หล่อๆเลยกว้างขวางมากเพราะว่าอย่างที่บอกเขาขึ้นรูปแบงค์เลยนะครับแล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจเนาะ โดยบุรีรัมย์นะครับก็ สามารถที่จะทำให้นะครับทั่วทั้งเอเชียเนี่ยนะครับเชื่อแล้วว่าปีที่แล้วจากฟอร์มการเล่นที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแต่คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าได้รับคำชมเป็นพิเศษมากอันนี้ขอพูดถึงหน่อยนะ ได้รับคำชมอย่างล้นหลามเลยก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างเนลแอทริตนะครับวันนี้นะครับประตูทีมชาติฟิลิปปินส์ super save ในหลายๆจังหวะนะครับช่วยบุรีรัมย์ได้เยอะมากอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับไม่เถียงเลยเพราะว่าหลายช็อตหลาย โอกาสของยะโฮที่มีมากกว่าบุรีรัมย์กว่าเท่าตัวเนี่ย มันโดนปฏิเสธหมดเลยครับจากผู้รักษาประตูชาวฟิลิปปินส์รายนี้นะครับผมว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่บุรีรัมย์เสริมเข้ามาได้แบบคุ้มค่าที่สุดคนหนึ่งเลยไม่รู้ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมเพราะว่า นอกเหนือจากศุภณัฏฐ์เหมือนตาโรเบิร์ตซูหรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่ทำได้ดีในเกมนี้แล้วเนี่ยนิวแอทริตถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก็สรุปภาพโดยรวมนะของ คอมเมนต์เตือนตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นวันแห่งความสุขของแฟนฟุตบอลไทยแหละ คือตอนนี้ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าบุรีรัมย์ใช้ผู้เล่นต่างชาติเยอะนะครับแต่ก็ต้องยอมรับด้วยกฎของการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชียคือตอนนี้ทุกสโมสรอ่ะก็ปรับตัวในรูปแบบนี้หมดแต่อย่างที่บอกมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะครับเราก็ยังมีนักเตะไทยที่ยังคงเล่นในระดับมาตรฐานนี่คือขั้นสูงสุดของเอเชียนะครับแม้ว่าจะเป็นฝั่งเอเชียตะวันออกก็ตามแต่มันหาได้ยากมากที่จะเล่นได้ในระดับนี้นะครับผมเองก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยก็อยากจะมีผู้เล่นในระดับนี้ระดับศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ยืนเล่นในระดับเอเชียได้แบบสง่างามแล้วก็ทำผลงานจับต้องได้ประมาณนี้นั่นเองครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ